เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเฌอแตมเดี๋ยวนี้พัฒนา extreme ขึ้นเยอะเลยนะครับแม่ปูเป้
ใช่ช่วงนี้อยากจะเป็นสาวเท่แล้วก็อยากเล่น skateboard เพราะว่าเขากำลังฮิตกัน
โอ้
ตอนนี้ที่ต้องกินมาจากไหนก็เหมือนเดิมเลยค่ะพี่ลอยแก้ว
อ๋อติดอ๋อ
อ๋อตีมาจากพี่ร้อยแก้ว
อยากเป็นสาวเท่แบบพี่ลอยแก้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาจะไม่มุงมิงแล้วนะเขาจะเป็นสาวเท่
โอ้โห
แต่ก็ยังยัง
เขินเขิน
ไหนดูดิเท่ยังไงวันนี้แต่งตัวมายังไง
เฮ้ยนี่
โอ้โหแต่งตัวสไตล์เท่มา
เท่ไม่มุงมิงมีหมวกกันไหมเปิดสอดหมวกได้ป่ะ
ไม่ได้
วันนี้เราก็เลยมาเลือก skateboard กันที่ร้านสเก็ตบอร์ด
ใช่แล้วใช่ค่ะร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ
ปกติร้าน บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
อะไรนะ
เอาร้าน บี เอ็ม เอ็กซ์ เราจะมาเลือก skateboard กันที่ร้าน บี เอ็ม เอ็กซ์ เอาเข้าผิดร้าน
นี่เราก็เชื่อเลยเนี่ย
ร้านสเก็ตอยู่ตรงนั้นครับมีร้านเดียว
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะ
แอลลี่
แอลลี่
แอลลี่เข้าผิดร้านน่ะน้องเขาบอกขายบี
เขาผิดร้าน
เอ็ม เอ็กซ์
โอ้ยพูดปุ๊บก็เชื่อปั๊บเลยอะร้านแอลลี่นะคะ
ซึ่งเป็นร้านของเพื่อนของแม่ปูเป้เอง
ใช่แล้วนี่เพื่อนแม่อ่า
นี่เออมาบุกร้านเลย
เพื่อนแม่กับเพื่อนคุณพ่อนะคะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน
เออ skateboard ตึมเลยอะ
ใช่นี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 ่เราอะไปดูคือก่อนเรามาเราดูในเว็บของร้านแล้วแล้วเราอะชอบร้านลายพวกนั้นมากเลยอะญี่ปุ่นที่ใส่ชุดเกอิชากิโมโนะอะ
เออ เออ
แล้วมีผีญี่ปุ่นด้วยอะอันนั้นน่ะ
เออ ก็เดี๋ยวให้เฌอแตมเลือกสิเพราะว่าตอนแรกนะโน้ตกับน้าเล็กเพื่อนเพื่อนแม่ปูเป้เขาเลือกลายนี้ให้
อ่ะ อ่ะ เป็นข่าวว่าคิตตี
คิต้ตี้แต่เฌอแตมบอกว่าโอ้ยมันมุ้งมิ้งเฌอแตมจะเป็นสาวเท่แล้ว
อ่ะ จะเท่ อ่ะ
ตอนแรกคือแตมก็ชอบแต่ว่าพอนึกจากพี่ลอยแก้วไปว่าที่ฉันต่างกับพี่ลอยแก้วมากที่สุด
เมื่อคืน
ก็คือไม่อยากจะต่างกับพี่ร้อยแก้วมาก
จบ อยากเหมือนพี่ลอยแก้วอ่ะ
เออ
ทีเนี้ยแม่เข้าเข้าไปดูมาแล้วแล้วแม่ชอบหลายลายมากเลยแต่แม่ไม่ได้เป็นคนเล่นไงเนี่ยลายนี้
โห
ใช่หนูต้องเป็นคนเลือกเอง
นั้นก็น่ารักนะ ที่ใส่มงกุฎอะดูการ์ตูนการ์ตูนอะ
อ่ะไปเฌอแตมไปดูดิ
อ่ะไป
ชอบแบบไหน
เขามีแบบสำเร็จก็คือเสร็จแล้วสำเร็จเสร็จแล้วใส่ล้อมีล้อมีอะไรหมดแล้ว
เออ
กับแบบที่เราเลือกได้จะเลือกกระดานเลือกลายเลือกสีล้อเลือกอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมเดี๋ยวนี้เขามาเล่น skateboard กันมันคิดมาจากไหนอะนะโน้ตเนี่ยเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เนี่ยขายมาเป็นสิบปีแล้วนะ
อ่า เขาชอบมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วเราก็รู้ว่าชอบมาตั้งแต่ตอนนู้นใช่ไหมแต่ว่าที่เขาฮิตอะเพราะอะไรก็ไม่รู้หรือว่าแบบ
เออ เพราะอะไรอะ
โดนกักตัวต้องอยู่บ้านเหรอเลยเล่นสเก็ตบอร์ดเงี้ยเหรอใช่ปะเห็นไหมแม่ทายถูก
ใครรู้ ใครรู้ เพราะอะไร
เพราะว่ากักตัวอยู่บ้านก็เลยเล่นสเก็ตบอร์ด
โดนกักตัว อ๋อเหรอ
โอ้ตั้งแต่ปีที่แล้วลายนี้สวยเฌอแตม
เออ
ลายนี้แบบผู้หญิงแบบ art art อะเฌอแตมนั่นกระดาษทรายนี่นี่นี่ก็สวยนี่ก็สวย
เหรอ
โอ้โห
แม่เห็นในเว็บแล้วชอบอันนี้ นี่มีลายเป็นโครงกระดูกมีผีแล้วก็มีผีญี่ปุ่นนี่รวมผีญี่ปุ่นสองอัน
โอ้โห ตกลงแม่ปูเป้จะเล่นหรือเฌอแตมจะเล่น
โอ้แม่ชอบอ่ะ
นี่อันละกี่บาทอ่ะ
มันจะไม่เท่ากันครับพี่ มันจะมีราคา
อันนี้คือเฉพาะกระบะกระดาษ
ใช่ มันก็จะเป็นแบบตามยี่ห้อด้วย อย่างถ้าแบรนด์อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบแบรนด์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออ
อันนี้ยังแผ่นนี้เท่าไหร่อะคะ
แผ่นนี้สองพันสองครับ
เอาสองพันสอง
ใช่แล้วอ่ะแล้วข้างล่างนี่จะเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยเห็นไหมไทยสไตล์เนี่ยแบรนด์ไทย
อ๋อ
อ๋อ
อ่าราคาก็จะถูกลงหน่อย
แบรนด์ไทยก็จะถูก
แล้วพี่ซื้อนี้พี่ต้องซื้อล้ออีกใช่ไหมอะ
ถ้าซื้อแผ่นปุ๊บเราต้องมาเลือกกระดาษทรายเลยตัวที่เป็นเหมือนนึกออกใช่ไหมครับ
เอาไปขัดหน้า
อืมอะไรนะนึกไม่ออกพี่นึกไม่ออก
นี่ต้องนี่แล้วก็ต้องมีล้อ
ใครสนใจนะดูวิดีโอนี้เดี๋ยวจะบอกหมด
ใช่
อ๋อ
เลยทุกอย่าง
ครับนี่ มีแผ่นปุ๊บมีนี่ แล้วก็มีล้อลงมีลูกปืน
มีล้ออีก
เออ
อีกตัวที่ทำให้ล้อหมุนนึกออกใช่ไหมครับ
อ๋อ แปลว่าราคาก็ต้องราคาก็แล้วแต่ว่าเรา
เออ บวกบวก
บวกบวกบวกขึ้นไป
จะเริ่ม
อย่างคิตตี้เมื่อกี้นี้กี่บาท
คือที่สำเร็จ
ที่สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับแต่ถ้าอย่างนั้นน่ะแนะนำเหมือนกันเพราะมันก็ซื้อไปเล่นได้เลย
สามพัน
ก็คือสำสำเร็จเสร็จแล้ว
สำเร็จอะไร
นี่คือกระดาษทรายที่ว่าคือเอากระดาษทรายไปทำอะไร
กระดาษทรายจะไว้แปะด้านบนไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ
ก็คือบอร์ดเนี่ยเราเลือกลายที่ชอบข้างล่าง
อืม
เสร็จแล้วด้านบนเนี่ย
ก็เป็นกระดาษทราย
เอากระดาษทรายนี้มาแปะเพราะว่ามันจะได้ฝืดๆอ๋อ
อย่างน้องอะค่ะ น้องเขาเล่นโรลเลอร์เบลดยังไม่เป็น เล่นสเก็ตไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยเขาเล่นเล่นสเก็ตบอร์ดยากเกิน
จะเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหม
ได้ครับไม่ไม่ยากน้องอ่าด้วยช่วงอายุการพัฒนามันจะง่าย
ไปไหม อ๋
อืม
เขาจะเรียนรู้เร็วเพราะมันคือสิ่งที่เขายังไม่ไม่เคยทำมันจะเป็นสิ่งใหม่เขาจะเรียนรู้เร็วครับ
อ เล่นจะลงไหม
ล้มครับ
ล้มล้มหมดแหละ
ยังไง
โอ้
เพราะมัน
ก็ล้ม
ชิว
ล้ม
<laughs> กลัวเฮ้ยถอดหมวกเหอะขอร้องพี่ๆยังไม่เห็นหน้าเลยวันเนี้ย
ไม่เอา แฮ่
<laughs> กระดาษทรายเดี๋ยวลองลองซ้อมดูซิเอากระดาษทรายมาสักอันดิแปะยังไง
อันนี้ไง
ก็คือเนี่ยกระดาษทรายเขาก็จะตัดขอบอย่างนี้เหรอคือตัดตามรูปนี้มันก็จะตรงกับบอร์ด
อือหือ
อ่าแปะไปก่อนครับแปะปุ๊บเสร็จแล้วก็เราเอาตะไบขูดให้มันเป็นรอยแล้วก็ค่อยเอาคัตเตอร์กรีดมันก็จะพอดี
พอดีป่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เฌอแตมเมียไหนเข้าตายัง
บัด
คะ
คิตตี้
บัดแบบ
ดูลายไหนแล้วจะเล่นเก่งที่สุด
นี่อันนี้เท่
ไหน
ญี่ปุ่นเท่ๆอันนี้เลย ข้างหน้ามีอีกใช่ไหมไปดูข้างหน้า
อ่ะไปดูข้างหน้ากันก่อนไปอ่ะเดินดูไป
อร่อยแล้ว
เขามีสโนว์บอร์ดด้วยนะ สโนว์บอร์ดก็คือ ซื้อแล้วก็ไปเล่นแบบไปเล่นที่ญี่ปุ่น สวิสอะไรอย่างนี้ ไปเล่นที่มีหิมะ
โอ้โห ซื้อที่นี่แต่ไปเล่นที่ญี่ปุ่น
ใช่ ใช่
ไหนอ่ะอ๋อ
นี่นี่นี่เฌอแตมอันนี้ก็สวย
เนี่ย
อันนี้ล้อยังกับล้อรถบรรทุกอ่ะ
อันออฟโรดครับ
เฮ้ย ออฟโรด
สายป่าลุยป่าครับ
อ๋อนี่
โอ้โห
อันนี้ก็สวยนะ
อืมก็สวยนะ
เอออันนี้ก็น่ารัก
กับคิตตี้ไหนชอบกว่าหรือชอบสองอัน
เออ อันนี้อะค่ะ
ชอบอันนี้มากกว่า
บอกนั้นอันนี้เอาไว้เป็น choice หนึ่งเนาะ
เรา
อ่าเป็นอีก choice หนึ่ง
สวยมาก
เราซื้อแบบนี้หรือซื้อแบบ customize เองถูกกว่ากัน
แบบนี้ถูกกว่าครับแต่มันจะเหมาะกับคนเริ่มเล่นไม่มีพื้นฐานเลยหรือว่ามีพื้นฐานนิดหน่อยถ้าเล่นเป็นแล้วเริ่มผาดโผนได้เริ่มขึ้นอุปกรณ์เป็นพวกนี้มันจะไม่ทน
อ๋อ อ่ะ
อืมอืม
อ่าเพราะว่ากรรมวิธีขั้นตอนการทำมันต่างกันครับ
อ๋อ โอ้นี่ลายเท่ๆอันนี้ออกจะแมนแมนหน่อยลูก
อันนี้ก็ติดล้อแล้วนี่ไง เกิร์ลเกิร์ล
อืมร้านนี้หายากไหมครับแม่ปูเป้
หาไม่ยาก ยร้านนี้นะคะอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางจากอยู่ในซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้าทับหนึ่งเข้าซอยมาตรงมาเรื่อยๆก็จะอยู่ขวามือนะคะมาง่ายๆฮะ
แม่ ต้องซื้ออันนั้นด้วยเหรอ
อันนี้เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย
เกอร์
กัน
อืม
เนี่ยแล้วนั่งไหน
กระแทกกันอะไร หัวเข่า
สนับเข่าสนับศอก
ถุงมือ
แล้วก็ตรงหัว
หัวเหรอ
ตรงนั้นไง
เฮ้ยเราก็ใช้หมวกกันน็อกจักรยานเรามีอยู่แล้วป่ะ
เจอแล้ว นั่นไง
เออ
แหมเราก็หยิบแต่สีชมพูเลยอันนี้เหรอคะอันนี้ก็เหมือนกันละค่ะฟ้าชมพูเหลืองแต่อันนี้ข้าง
อ๋อเรนโบว์เหมือนกัน
พักหน้าแกะ
หน้ามันเป็นฟ้า
อ๋อก็โอเคจ้ะ
ไม่เจอ
เฌอแตมเนี่ย
นั่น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 
เดี๋ยวให้พี่เขาลองไถๆอย่างนี้ดูเขาเขาควรจะเริ่มเล่นกันตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ผมเริ่มผมเริ่มสิบสองสิบสอง
บอสบอสนี่เริ่มเล่นเท่าไหร่ บอสเริ่มเล่นสิบสอง
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดขึ้นมาเลย
อ่ะเอาค่ะเอา
เอาฝั่งอ๋อฝั่งนี้คืออะไร
ข้างขวาขึ้นมา
เออ
หนูหนูหนู
งั้นแม่ก็ต้องจับเธอแตม
แม่
ไม่หนูแค่ลองแค่ไปยืนก่อน
ตลอดเวลา
ยืนกลางขาเหรอคะ
ยืนกลางขาลูกมันจะได้มั่น
ใช่
แตมดูพี่ฟังพี่ชื่ออะไรนะคะ
มั่นคงเออ
บอสครับบอส
เอาพี่บอส
ไม่เป็นไรนี่
มองไปข้างหน้า
เออมอง
พี่จับอยู่
กั้นหายใจ
โอ้ยขี้กลัวนี่
กลัว
<laughs> วึบเออ
โอเค
แม่จะจับอ้อยจน
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
ตึง กลัวไหม
ใจเย็นๆอ่ะแม่มาหัน
แม่อยู่นี่หนูไม่ต้องกลัวหนูยืนเลย
เฌอแตมเฌอแตมหันพอมันไปทางไหนเฌอแตมก็หันไปทางนั้น
มาทางนี้
อ่ะอ่ะ
เออไปทางนู้นเฌอแตมก็
แต่มอง
ไม่ล้มจะแต่
เออ
จะ
เฮ้ย
ยืน
เออ
แตมขอ
เลิศ
เฮ้ยได้แล้วอ่ะได้แล้วเฌอแตมได้แล้ว
ใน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 ลองย่อหน่อยย่อย่อ
ย่อ
ย่อ
ย่
ย่อ
เข่า
เออย่อ
อย่ออย่างเงี้ยย่ออย่างเงี้ย
ย่อ
ย่ออย่างงี้เอ
เออถ้าหนูจะล้มหนูก็ย่ออย่างเงี้ย
อ
เรามาทำไงให้มันเลื่อนไปอะคะ
ไอ้ตรงนี้นี่ยากเลย
เอาจะไปว่าซื้อไปยืนเฉย
ถ้าแต่ไปลองเล่นข้างนอกไหมขวาขึ้นมาใช่ไหม
ยึบ
พยายามถีบตัวเองไปพร้อมแล้วก็ขึ้นไป
ทำไม่ได้
<laughs> เฮ้ยเราไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ลูกอ่าโอ้โหพี่เขาตีโค้งกลับมาด้วยอ่ะ
เวลาสมมติว่าจะเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย มันมันมันไม่ได้ใช้แค่ขาเราพี่มันเป็นแบบทั้งตัวแล้วอ่ะมันรู้สึกแบบเอวไหล่มันแบบมันต้องไปด้วยกัน
เออ ออกกำลังได้ทั้งตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่อย่างแรกๆถ้าแนะนำน้องอยากให้น้องฝึกแค่ไถไถไถ
เออ
เพราะวันแรกผมก็ไถอย่างเดียวเลย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ว่ามั่นใจเอ็มเราจะเล่นสเก็ตเราต้องมั่นใจ
ลมยังไม่ล้มใช่ไหมคะตอนนี้
ไม่ล้มแน่นอนครับผมจับผมจับ
ไม่ล้มพี่อยู่พี่บอสอยู่ชะตามอ่ะ
ปึ๊บขาวางไง
เนื้อสับฮึบกางขาเราต้องกางขา
กางขาเออ
ดูดิดูพี่เหยียบเหยียบเลยเหยียบข้างหลัง
เออเหยียบ
ข้างหลังเลยข้างหลังเลยเลยน็อตอีกค่ะแล้วขานี้เอาเข้าไปอย่าเลยอย่าเลยออกมาจะเอา
จำไว้นะ
อ่าโอเคเอ
ไป ยืนเลยยืนเลย
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
อ
ยืนเลยไม่ต้องกลัว
เออยืนยืนยืน
พยายามมองมองไปข้างหน้าเฉยพี่
มองไปข้างหน้า
มองไกลๆ
จับอยู่หนูไม่มีทางล้มพี่จับอยู่หนูไม่มีทางล้มมองไปข้างหน้า
จะไปทางไหนไป
เหมือนขี่จักรยานใหม่ๆอ่ะ
เวลาหนูรู้สึกว่ามันแบบไม่มั่นคงหนูแค่ย่อหนูแค่ย่อลงไปย่อช้าๆแค่อันนี้หนูเอ็นเองเห็นนะพอหนูเอ็นไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้นนะแสดงที่อยากให้หนูแค่แบบลองอยู่บนสเก็ตแค่นั้นอย่าเพิ่งทำอะไรยังไม่ต้องไถหรืออะไรเลยแค่หนูลองแบบวิ่งกับสเก็ต
เออ โห อืม
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
บอร์ด ใช่ไปขึ้นเลย อ่าเหยียบเลยขึ้นไปเลยมั่นใจกระโดดไปเลยเออ
เออนั่นแหละ
ขยับขา
เฮ้ยไม่ต้องใครมีใครจับด้วยอยู่อยู่ อืม
โอ้โหอย่างนี้
แม่ไม่ปวด
ไปไปต่อไม่ต้องกลัวไม่ต้องเอ็นไม่ต้องอะไรยืนตรงๆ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 ไม่ต้องกลัวเนี่ยพี่เขาหลบให้เห็นนะ
แล้วเอ็นยืนตรงๆยืนตรงๆ
เออ จับมือพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรง
เออไปแล้วครับ พี่เขาพาไปเรียกค่าไถ่
แล้วเขาจะพากลับมาไหมอะ
บ๊ายบายเฌอแตมเราจะคิดถึงเธอนะ เออเอออย่าเกรงอย่าเกรงลูกอย่าเกรงไม่เกรง
แม่ถอยไปแม่ถอยไปเออ
เออเยี่ยม
กลัวดีไหม
อ๋อมีพี่เขารับไปสอนที่บ้านด้วย
ใช่เหมือนเขาก็จะแถวแถวนี้แหละเขาไปสอนที่บ้านได้ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นใช่ไหม กลัว
กลัว
กลัวเข้าใจเลย
มาดูอุปกรณ์
ไปที่หมู่บ้านนะมีสเก็ตนะเลย
customize skateboard ดูล้อแต่ละอัน โหยังสวยพี่ลอยแก้วมียัง
ค่ะ
ไม่ไม่รู้
เนี่ย
อันนี้เขาก็นี่
รายละเอียดเหรอ
ขายขายบนเพจบน ไอ จี ด้วยใช่ไหมนี่ตามที่อยู่นี้อ่ะเลือกเลยดีกว่าไปเลือกเลยนี่ไงลายเมื่อกี้ที่เป้เลือกไงเออใช่
อ่ะเลือกลาย อ่ะ อันนั้นป่ะคะลูกใช่ไหม
ใช่ไหมหนูชอบอันนี้เหรอชอบ
อ่ะ
อ้าวไปถือ
สเก็ตตัวเองเนี่ย
เออถือจับเลย
ต้องเด็กสเก็ตทำไง
ครับ เด็กสเก็ตลองขึ้นไปยืนสิ
ขึ้นเลยเหยียบตรงน็อตก่อนเล็งตรงน็อตไว้
น็อตอ่ะมีน็อตเห็นไหม
ใช่เอาตัวขึ้นมาตามปึ๊บ
เออกระดึบกระดึบมาหาแม่สิ
ย่อขาย่อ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 
กระดึบกระดึบกระดึบไปไม่เป็นไรกระดึบ
กระดึบมา
เดี๋ยวจับได้ละ
เออ
เออ
โอ้พี่ซื้อกลับไปอ่ะแล้วพี่ใจหัดเองอ่ะพี่ต้องให้เขาถ่ายยังไงอะคะ
มันมีวิธีสอนใน
ฟัง
YouTube เหมือนกัน
อ๋อเหรอเออเดี๋ยวไปดู
เอาเท้าซ้ายลงวางล่างเอ้ย
เออเอออย่างนั้นเลย
สกูตเตอร์
เออเออ
เหมือนเรากระดึบอย่างนั้น
ขึ้นฮึบ
อ่ามือแค่
เออ
เออ
นั้นเลย
เอ้ยมีแววแล้ว
มีไหม
เย้ โอ้โหเฌอแตมนี่กลายเป็นมนุษย์ robot อะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> safety เต็มเลยครับ
ใช่ค่ะมีสนับเข่าเอ้ยศอกเข่าแล้วก็ข้อมือนะเออแม่เพิ่งรู้ว่าข้อมือเขาต้องมีอย่างเงี้ยมีแบบดำๆนี้ไปเลยอ่ะแบบเหล็กตรงเนี้ย
อืม อืม เออ นี่มันจะช่วยให้ไม่เวลาลงไปตรงนี้ก็ลง
ข้อมือไม่หัก
ตรงนี้ก็ไม่เจ็บแล้วก็เออน่าจะไม่หักด้วยเพราะว่ามีตรงนี้
อืม เพราะว่าเวลาล้มลงมาใช่ไหมก็จะเอาข้อมือเอ๊ะมือยันพื้นก็โปรเทคตรงนี้
เออ เออไม่เป็นก็
ที่
safety กันไว้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วทีเนี้ยทางร้านเขาจะสอนวิธีล้มด้วย
ไหนล้มยังไงครับเมื่อกี้พี่เขาสอนบอกวิธีล้มล้มยังไงเออ
ไปเลย หนึ่งสองไปล้มล้ม
เออนี่ตกลงคือเราเอาหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยเอาออกมาซ้อมหมดแล้วเนี่ย
เออ ไป
เอาเอามาซ้อมหมด
ล้มหนึ่งล้ม
เออนั่นแหละอ้าวตกลงสรุป
สรุปแล้วนะคะเฌอแตมก็เอาลายนี้
ไปนี้
พวกของป้องกันอะไรพวกเนี้ยก็สีนี้คือเข้ากับชุดเลยอะฟ้าชมพูดีเลย
เออ เออแล้วหมวกอ่ะหมวกหมวกไปเอาที่บ้าน
หมวกอะมีอยู่แล้วที่บ้านค่ะเดี๋ยวเราเอาใช้หมวกไปเดิม
นาโนตมาคิดตังค์ซีเท่าไหร่ราคาพิเศษถ้ามาซื้อร้านนี้นะบอกมาจาก TamStory นี่คนนี้นาโนตเขาลดให้พิเศษด้วยนะใช่ไหม
ของโยเดี๋ยวลดให้พิเศษเลยนะครับยี่สิบ
เฮ้ยโหจะดีเหรอ
ก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ยี่สิบบาท
โอ้ ลดให้ยี่สิบบาทเอาแล้วคนที่มาจาก TamStory ลดให้เท่าไหร่
ถ้ามาช่วงนี้นะครับช่วงนี้มีมีโปรโมชั่นเซลล์อยู่นะเสื้อผ้าเซลล์
เออ
ถึงเมื่อไหร่อ่ะ
รองเท้าเซลล์อยู่ถึง
เออ
ประมาณวันที่ยี่สิบครับถ้าใครที่มาจาก TamStory นะครับบอกว่าเนี่ยแฟนคลับน้องแตมมาแตมส
เออ
เออ
ตอรี่อุปกรณ์สเก็ตลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เออ
เย่นี่นี่รองเท้าสวยอ่ะสวยอ่ะรองเท้าอ่ะเออ
อืมรองเท้าสวยนี่ไงที่เขาบอกว่าลดให้อยู่ใช่ไหมที่เซลล์อยู่ป่ะอันเนี้ย
ใช่ป่ะรองเท้าก็เซลใช่ไหม
ใช่เซลล์อยู่ครับ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ